สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็ไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าป่าแต่อย่างใดเนาะวันนี้น้ำไม่ได้มาคนเดียวน้ำมากับหลานสาวนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเตอร์นะคะ
ชื่ออะไร ใช่ ชื่อน้องเตอร์นะ แต่ว่าน้ำเนี่ยจะเรียกว่าดาดานะคะ น้ำก็จะเรียกแบบติดปากเนาะเพราะเราเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้ำก็เลยพาน้องดาดามาล่องแก่งด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็น
ช่วงปิดเทอมค่ะ
ฮะก็เป็นครูนะคะ ทุกคนเป็นครูเนาะ ก็เลยจะพามาแบบผจญภัยนิดนึง
ค่ะ
ก็ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะ และน้ำก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวเลยเนาะแล้วก็หินเยอะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
หินก็อาจ แบบว่าคมด้วยแล้วก็ต้องระวังในการล่องแก่งนะทุกคนไม่รู้ว่าจะสนุกขนาดไหน
ใช่ค่ะ
เราก็ ลุยเลยไหม
ลุยเลยค่ะ
ไป
พร้อมลุยเลยค่ะ ได้แล้ว
ตอนนี้น้ำก็ให้ ดาดาน้ำหน้าไปแล้วเนาะน้ำก็ค่อนข้างที่จะเย็นเย็นไหม
เย็นค่ะ
เป็นไง เปิดประสบการณ์ใหม่
ทุกคนมา ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราสองคนก็จะล่องไปเรื่อยๆเนาะ
นะ
ไม่รู้ว่าเราจะไปจบ
เจออะไรบ้างนะคะ
เจออะไรบ้างนะทุกคน
ไหนละ
นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะคะเนาะ ไปเลยค่ะไปเรื่อยๆ
ไปเลย ช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูช่วงปลายฝนนะคะ ก็ยังมีฝนตกน้ำก็เลยอาจจะขุ่นนิดหน่อยนะคะแต่ว่า
คุณใช่ใช่แต่จริงๆแล้วน้ำบ้านเราอะใสมากๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบว่าใกล้ๆบ้านน้ำเลยนะทุกคนมันก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านน้ำนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปเราไปต่อ ล่องไปเรื่อยๆนะทุกคน คงจะไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรนะ <laughs> ด้วย
หวังว่า นะคะ ในระยะการเดิน ในระยะทางในการล่องนะคะ เราหวังว่าเราจะไม่พบ สัตว์ประหลาดอะไรนะคะ
อันนี้สองข้างห้วยของเรานะคะก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะทุกคน ธรรมชาติมากๆเลยเนาะ น้ำก็แอบกลัวนิดนิดๆนะเอาจริงๆนะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเรานะที่เรามาล่องแก่งแบบนี้
ใช่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะวันนี้
ใช่ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็แอบกลัวนิดๆนะเอาจริงๆ
ค่ะ แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะ เหมือนฝนกำลังจะมานะคะ
อ๋อถ้าฝนมานี่ยิ่งมันเลยนะเนี่ย
เห็นท้องฟ้าไหม ใช่ค่ะ
ตรงนี้น้ำก็จะไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องตะกุยนิดนึง ตะกุยเอาตัวไปนิดนึง
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ดูฟ้าสิคะครึ้มมากเลย
ไปไม่ไหวนะมาหน้าแล้วนะ
ใครสนใจมาล่องแก่งกับเราก็ได้นะคะ
ไปไกลแล้ว เอาทีนี้มันไหลเองแล้วนะเริ่มไหวแล้วนะ
นะคะเราจะเริ่มไปในจุด นะคะน้ำที่กำลังจะเชี่ยวแล้วนะคะ
มาฝึกเด็กใหม่นะคือจะทำ YouTube นะทุกคนฝึกเด็กใหม่
ไม่ใช่นักศึกษานะคะจบแล้วนะคะ
เป็นคุณครูแล้วค่ะ
เอาละค่ะ
อุ้ยผักกูดดูดิ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้จ้า ตรงนั้นโอ้โห น่าจะแรง
ค่ะ ทุกคนเริ่มเห็นไหมคะ เสียน้ำนะคะ
ตอนนี้เราก็มาเจอน้ำเชี่ยวแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะ วันนี้น้ำก็มีตากล้องส่วนตัวนะคะ เนาะ เอ้ย
ไปได้ไหม
ได้ปะวะ โอ้ยตรงนี้เป็นหิน
ไปเลยนะคะ หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน นะคะทุกคน น้ำ ขึ้นแรงมากเลยนะคะ
น้ำแรงมากเลย
โอ้ย อันตรายนะคะทุกคน
เริ่มแรงแล้วนะ
ใช่ค่ะ ดูนะคะ
มา เดี๋ยวถ่ายให้เหมือนจะไม่ถนัด ไปก่อนเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้น้ำแรงมากๆเลยนะน้ำบอกไว้เลย เดี๋ยวน้ำต้องถือกล้องเองแล้วแหละ เนาะ น้องเขาไม่เคยถนัดเนาะ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอา
ไม่
ไม้ทุกคนข้างหน้ามีไม้ ลบลบลบ โอ๊ย ไป เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดทุกคน ทุลักทุเลนมากเลยวันนี้ นะ ห้วยบ้านน้ำเนี่ย ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ ธรรมชาติยังไอ้นี้อยู่นะยังสวยงามอยู่นะทุกคน สองข้างทางก็ เท่าที่น้ำสังเกตดูนะ ผักกุดก็ยังเยอะอยู่นะ แล้วก็จะมีนกนะคะ ร้องเลยเนาะ ก็ถือว่าสนุกนะมันล่องแก่งเงี้ยสนุกไหม
สนุกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้โดนกิ่งไม้ไปแล้ว
<laughs> เนาะเราก็ต้องระวังนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเจอแก่งอีกแก่งหนึ่งแล้วนะ
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ต้องระวังให้ดีนะคะ
เอาอีกแล้ว
มี
เอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้วน้ำจะไปติดกอหรือเปล่า ไป <laughs> จะชนแล้วนะจะชนแล้วนะ เอาแล้วทุกคน เอาดีๆนะระวังไปติดกอไผ่นะ หุยหุย โอ้ย ก็สนุกดีนะน้ำว่าสนุกดีนะ
น้ำน่าตรงนี้น่าจะลึก
ตรงเนี้ยนะ อย่าไปติดกอไผ่ก็พอแล้วทุกคนถ้าติดกอไผ่นี่
ระวังกอไผ่เด้อ
เฮ้ยระวังระวัง
น่าจะติด
<laughs> เอาขาก็ทุงเอา เพราะว่าบางช่วงน้ำมันไม่น้ำมันไม่ลึกน้ำมันตื้น ชับชับชับ นู่นไปนู่นละ สนุกดีนะทุกคนอุ้ย
กิ่งไม้เยอะมาก กิ่งไม้เยอะมากอันตรายนะ
โอ้ตรงนี้น่าจะอันตรายอยู่นะ แต่ก็ลองดู ก็ต้องลอง ทุกคนตรงนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวนะ โอ้ย โอ้ ได้ลงได้ลงได้ น้ำแรงอยู่นะตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวดาก็ตามมาทีหลังนะ เฮ้ยมันได้เปล่า ลงได้เปล่าอยู่ข้างหลังนู่นเลยทุกคน โอ้ยมันเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่
ผ่านมาได้ค่ะ
ผ่านได้ไหม
ได้
โอ้ ปวดมือมากเลยตอนนี้ ไปต่อ
โอ้ยตรงนี้กิ่งไม้เยอะ
ตอนนี้เราสองคนก็
ตรงนี้ก็ติด
ไม่รู้ไปช่องไหนต้องไปช่องนี้หรอ
ต้องลุยแล้วแหละ
ทุกคนเราต้องลุยแล้วแหละเพราะมันไม่มีทางให้เลือกแล้ว นี่เลยนะ ทางแคบๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าลงได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เราอ้อมก็ได้เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะอันตรายอยู่ อุ้ย
ว่า
อ้อมไปทางนู้นไหมเนี่ยเราข้ามอ้อมไปทางนี้ก็ได้
แรงด้วยน้ำแรงด้วย
ได้หรือเปล่า ใช่ น้ำแรง
นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ชำนาญนะคะเราต้องไป เป็นตัวเอง
นี่ทุกคนตรงนี้น้ำไม่กล้าลงนะเพราะว่าน้ำมันตื้นด้วยแล้วก็มีหินเยอะด้วยถ้าเราลงไปนะอาจจะอันตรายกับเราก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อาจจะได้บาดแผลนะทุกคนเนาะเดี๋ยวทีนี้จะถ่ายคลิปกันไม่ได้ยาวๆเลยนะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะล่องตรงนี้
save ตัวเองก่อนดีกว่า ตรงนี้ลองตรงนี้เลยโอเค ทุกคนตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะ ฝนมาเฉย มั่นใจเปล่า ฝนก็มาแล้วนะทุกคนตอนนี้ วางอันนี้ให้ดีๆแล้วก็ลง
ไม่ใช่ห่วงยางลงก่อนนะ
โอเค
มันไหลมันไหล
โอ้ยฝนมาด้วยสนุกเลยทีเนี้ย
แล้ว
ได้เปล่าได้เปล่า ได้ต้องอยู่อย่างนี้
โอ๊ยไหล
ไหนมานี่มาเดี๋ยวจับให้
ไหล
จับให้จับให้
นะคะทุกคน
ไป ระวังต่อไม้ โอเคทุกคนไปแล้วผ่านแล้วเหลือนะ เดี๋ยวดาก็ไปไกลแล้วนะ สนุกทุกคน ถ้าใครสนใจเนี่ยมาล่องแก่งกับน้ำได้นะ เนาะ นู่นไปนู่นแล้ว เนี่ย
เดือดค่ะ
เชื่อ เอาแล้ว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 จะไปหากอแล้ว จะไปหากอแล้วทุกคน ก็มันดีนะมันล่องแก่งเงี้ย
ต้องมีหลายๆคน
ใช่ที่จริงมันต้องมีอะไรเดี๋ยวเอาไว้งวดหน้าเราเรียกมาหลายคนเนาะ จะได้สนุก เอาฝนทำท่าจะตกเมื่อกี้ลงเม็ดสองเม็ดแล้วก็หายไปเลย เอาแล้วทุกคนเอาแล้วเรามาเจอ ขอเปลี่ยนบ้างนะทุกคน รู้สึกเหมือนเกาะแล้วมันเมื่อยอ่ะ ขอเปลี่ยนเป็นท่านั่งบ้าง เดินดาเข้าไปข้างหน้านู่นละ นะ แต่ว่าน้ำเชี่ยวๆนี่น้ำไม่กล้านั่งอย่างนี้นะ น้ำว่าถ้ามาหลายคนนี่จะสนุกกว่านี้ ทักทายป้าเนาะป้าเขาก็มาปักเบ็ดนะคะตกปลา นี่เหรอ ฮะ
นี่รับบี้เดบา
อ๋อได้อยู่นะได้2-3 ตัวยายเขาบอกเนาะ โอเค เจอใครก็ทักทายไปเนาะ
ข้างล่างนะคะ มีคลื่นแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะเด็กมาน่าจะมาหาปลา
อ๋อเด็กมาเต็มเลยน่าจะมา มาตกปลา
น่าจะมีผู้ใหญ่
มาตกปลาด้วยมาสวิงด้วยนะทุกคน
ลงจริงไหม
ลุยทุกคนลุย ลุยอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ตัวก็หมุนแล้ว
หมุนแล้ว หลบกิ่งไม้ให้ได้อย่างเดียว
เอาแล้วทุกคนลงแล้ว เฮ้ยกล้องน้ำก็ แทบจะไม่เห็นหน้าแล้วเนาะ โดนกับน้ำเนี่ย โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตรงนี้น้ำไม่ค่อยแรงนะ เราต้องลงฝั่งไหน
ฝั่งนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
เออเพราะฝั่งนี้น้ำ
ยาวๆไปเลยเนาะ
เออ ต้องหลบ
เอาแล้วทุกคนเอาแล้วยาวๆเลยนะ ฟืดฟืด อ้ายเข้าคอ เข้ากอติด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  เข้ากอเฉยเลย เข้ากอนะทุกคน เฮ้ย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 นะ ระวังหน้าหินข้างหน้า
เออ
โอ้ย
ระวังระวัง
ตรงนี้ เออ เออ เดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งหนึ่งเรียกคนมาเยอะๆเลย
เออ
โอ้ย เฮ้ยมีกิ่งไม้ลบลบลบ น้ำก็ไปหากิ่งไม้อยู่นั่นแหละทุกคน จ้องจะไปหากิ่งไม้อยู่นั่นแหละ โอเค รอดมาได้รอดมาได้ อ่ะระวังระวัง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เราสองคนก็ล่องมา สักระยะหนึ่งแล้วนะก็ไกลพอสมควรแล้วนะตอนนี้ก็จะถึงบ้านเราละล่องมาจะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนถ้าถึงใต้สะพานเมื่อไหร่ก็นั่นแหละถึงบ้าน แล้วนะคะเนาะ โอ้มันมากๆทุกคนนะ น้ำว่ามันนะ ใครที่ยังไม่เคยต้องมาลองแล้วแหละทุกคน เนาะ ก็มาเจอชิงช้านะทุกคนนะ เดินแหมาตามาพี่ อ๋อมาเจอคนรู้จักนะทุกคนโอ้ยน้ำตื้นๆนะน้ำไม่ได้ลึกเลยนึกว่าน้ำลึกนะทุกคนไม่ได้ลึกเลยนี่เดี๋ยวเราจะ นั่งพักชิวๆกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ
นี่ค่ะ
โอ้เพนี่นะค่อนข้างที่จะสูงนะ
อืม
ต้องใช้ความพยายาม นั่งพักนิดนึงนั่งว่า
นั่นนะคะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของวันนี้
นี่
เรามาได้ครึ่งทางแล้ว
สนุกนะทุกคนสนุกสนุกมากๆเลยแต่ว่ามันจะเมื่อยเนาะเมื่อยช่วงเนี้ยเพราะว่าเราต้องเกาะห่วงยางไงมันก็เลยจะเมื่อยนิดนึงแล้วก็อ่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่า
ถ้า
ถ้าเรานั่งกับห่วงยางไปนะคะ
เราอาจจะตีลังกาได้นะทุกคนเรา
ใช่
การทรงตัวของเราอาจจะไม่ดีนะเราก็เลยต้องคว่ำแล้วก็นอนคว่ำแล้วก็จับมันไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะทุกคนในการล่องแก่งนี่ก็เป็นของครั้งแรกของน้ำกับน้องดาดาเนาะ
ค่ะ
ก็ สนุกนะทุกคนยอมรับว่าสนุกนะแต่ถ้าใช่มันจะสนุกกว่านี้น้ำคิดว่ามันน่าจะเฮฮากว่านี้แล้วก็น่าจะสนุกกว่านี้น่าจะมีอะไรแบบว่า
ใช่ ถ้ามากันเยอะๆคือจะสนุกมากกว่านี้
เนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ดูหลายๆอย่างนะ
ใช่เพราะว่ามันจะมี กระแสน้ำที่นะคะแรงเป็นช่วงนะคะ
ใช่ บางช่วงบางตอนนะคะก็จะมีน้ำแรงๆนะฮะ
ก็จะมีช่วงที่อันตรายนะคะ เราก็ต้อง เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ
แต่ที่จริงแล้วอ่ะถ้าใครคิดจะมาล่องแก่งเงี้ยที่จริงเราต้อง save ตัวเองให้ดีกว่านี้นะอย่างน้ำกับน้องดาดาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาเท่าที่เรามีนะคะ
ใช่ค่ะ
ถามว่าเราได้รับบาดเจ็บไหมไม่เลยไอ้ตรงไหนที่เราสมควรเราดูว่าไม่สมควรลงเงี้ยเราก็จะไม่ลงนะคะ
ไม่นะคะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
นั่งไหม ลองนั่งไหม
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมาถ่าย น้องดาดาบ้างนะเราจะมาถามความรู้สึกเนาะ เป็นไงอยู่ในเมืองกับอยู่บ้านนอกอันไหนดีกว่า
ก็อยู่บ้านนอกก็เราก็จะได้รับแบบ ธรรมชาตินะคะที่แบบปลอดสารนะคะก็คือจะไม่มีมลพิษนะคะ
อือฮะ แต่เอาจริงๆนะถามว่าไปอยู่ในเมืองบางทีมันก็เบื่อนะ
แถม ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเจอกันจราจรรถติดนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะแต่เราอยู่บ้านเรานะคะเราสามารถที่จะหากินแบบ ริมทานก็มีผักนะคะ
ใช่เมื่อกี้เรามาเนาะเห็นผักแบบเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแล้วยอดสวยๆทั้งนั้น
ผักกูดเต็มเลยนะคะแล้วก็แบบปลาแล้วก็หาตามธรรมชาติได้นะคะโดยที่ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่เห็นไหมทุกคนเวลา
เห็นไหมคะ
หน้าฝนอย่างเงี้ยแล้วน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยคนก็จะมาหาปลากันอย่างนี้เลยเนาะนู่นเขาก็จะสวิงตกปลาเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
ก็ค่ะไปค่ะลุยต่อ
ไป ลุยต่อค่ะ <laughs> เมื่อไหร่ที่เราลงไปถึงสะพานนั่นแหละก็ถึงบ้านเราแล้วนะทุกคน ตอนนี้ขอนั่งแบบชิวๆแล้วกันเพราะว่าไม่น่าจะมี น้ำแรงๆแล้วนะ โอ้ยดาดูนู่นผักกูดเห็นปะยอดสวยๆเลย ทุกคนเห็นสะพานนู่นไหมนั่นน่ะใกล้ถึงเป้าหมายเราแล้วนะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้เราสองคนก็ถึงเป้าหมายแล้วนะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน คลิปวิดีโอนี้เราสองคนก็ ถือว่าพามาชิวๆเนาะมาล่องแก่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ